สวัสดีครับ นี่เราอยู่ที่ร้านเบาะนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องเบาะมอไซค์นะ พอดีมีลูกค้าหลายท่านนะครับ มาถามว่าหุ้มเบาะมอไซค์เท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ ผมก็บอกไปว่า 200 ครับ เขาก็บอกว่าทำไมทำแพงจัง อย่างนี้นะ คือผมจะบอกอย่างนี้นะ คือทุกอย่างมันมีต้นทุนนะครับ 200 นี่แพงไหม เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ เริ่มตั้งแต่ผ้านะครับ เนี่ย ผ้าซื้อมา ตัวผ้าผมใช้เกรดเดียวกับรถยนต์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นทนเหนียวแน่นอนครับ เมตรหนึ่งก็ 100 บวกครับ เมตรหนึ่งทำได้แค่สองคันนะครับ นี่ต้นทุนก็ไปแล้วนะ สมมติว่าคันละ 200 นะ แล้วก็ลูกแม็กครับ ลูกแม็ก ก็ไม่ใช่ลูกแม็กธรรมดานะครับ ต้องเป็นลูกแม็กเบอร์ใหญ่สำหรับยิงพวกวัสดุที่แข็งนะ ยิงพวกหนังพวกไม้ได้นะครับ ลูกแม็กที่ใช้กับกระดาษนี่ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะพวกนี้มันแพงกว่านะครับ แล้วก็จักร มาพูดเรื่องจักรครับ จักรเย็บเบาะ เขาก็จะเป็นจักร เขาเรียกว่าจักรตีนตะกุยนะครับ นี่ จักรตีนตะกุยเป็นแบบนี้นะครับ กะโหลกจะใหญ่นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าจักรเย็บผ้าธรรมดานะครับ ตัวนี้นี่ของใหม่เกือบแสนนะครับ ผมซื้อมือสองมาเกือบครึ่งแสนครับ ตัวนี้นะ เมื่อก่อนเคยใช้จักรเย็บผ้าธรรมดาครับ แปลงตีนตุ๊กแก เอ้ย แปลงตีนผีให้เย็บผ้าหนาได้นะ ปรากฏว่ามันเย็บได้ครับ แต่ว่ามันไม่ดีเท่าที่ควรนะ นี่ครับ ทิ้งไว้จนแมงมุมขึ้นแล้วครับ หยากไย่ขึ้นเต็มแล้วครับ ไม่ได้ใช้มาเป็น 10 ปีแล้ว เพราะทุกวันนี้ใช้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันเย็บเบาะโดยตรงเลยครับ หนาขนาดไหนก็เย็บได้นะครับสำหรับงานเบาะ แล้วก็ ประสบการณ์ครับ เรื่องประสบการณ์ก็สำคัญนะ ประสบการณ์เนี่ยซื้อไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรียกว่าอะไร เรียกว่าค่าวิชาชีพดีกว่าเนาะ ค่าฝีมืออย่างนี้เนาะครับ เพราะฉะนั้นเบาะตัวหนึ่งสำหรับเบาะมอไซค์นี่ สมมุติว่าเป็นเวฟครับ เริ่มต้นที่ 200 นะ หุ้มอย่างเดียวเนี่ย ผมว่ามันไม่แพงนะครับ ถ้าท่านรักรถท่านนะ สมมุติว่ามันขาดไปแล้ว เราไม่รีบหุ้ม มันก็ ตัวฟองน้ำมันเสียหายขึ้นมา มันก็จะมีเพิ่มมาจาก 200 อีกครับ เป็นค่าปะ ค่าแต่งเบาะ ค่าแต่งฟองน้ำขึ้นไปอีกนะครับ ถ้ามันขาดแล้วรีบหุ้มมันก็จะดีครับ 200 นี่ ผมว่ามันไม่แพงนะครับ ทำเถอะครับ ถ้าท่านรักรถท่านนะ ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ